ครับผมเปิดคลิปตอนเช้านะครับแต่คลิปตอนเช้าคลิปนี้เป็นคลิปจัดส่งแม่พันธุ์นะครับ พอดีมีลูกค้าทาง
ทำไมไม่แต่ตรงนั้นตรงนั้นมี
จังหวัด ทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ
แบบที่
ใส่บริการคอกจากหมูป่าท่งนาฟาร์มเฮาคือเก่านี่แหละครับ เป็นแม่พันธุ์ทองนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปจัดส่งแม่พันธุ์นะครับ ซื้อจริง ก็ส่งจริงครับผม ลูกค้าอยากได้งบเท่าใดจัดมาครับ ตั้งงบมาครับเดี๋ยว
นี่ไง
ผมจัดงบให้จัดให้ตามงบครับ
นายก็ชา พูด
ก็อยู่งบก็ต้องอยู่บนพื้นฐาน
น่ารักที่ที่มึงไป ที่ที่กูกู
ความเป็นจริงพร้อมนะครับผม
ว้าว ที่ที่กูกูไปงานงานก็ใช่แล้ว
สำหรับพี่น้องที่ เขามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม
กลับมาค่อยมาเนาะ
เออใช่
ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มพร้อมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ นี่เป็นช่วงระหว่างการเดินทางนะครับตอนนี้
หากินไกลวันนี้ ห้องนี้เขียวมากสวยมาก ไม่ต้องเอาคนนะ
ครับผม ไก่อันนี้เห็นบ้านลูกค้าแล้วครับลูกค้าน่าจะเอาหมู แม่พันธุ์เอาไปไว้อยู่น้ำทงหน้านะครับ นี่ฮอดจังหวัดสุรินทร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทางไป คอกของลูกค้านะครับ
อำเภออะไรนะอำเภอปราสาท
เป็น อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับจัดส่งได้นะครับขอแค่ ลูกค้า
ตกลงค่าน้ำมันได้
ตกตกลงค่าน้ำมันได้ครับแต่ว่า ก็นี่แหละครับผม
หมูป่าแต่เนี่ย
เป็นหมูป่าแท้ๆแล้วล่ะครับผมเบิ่งทรงแล้วเนี่ย <laughs> โอเค
พูดเลยเนาะ
เปิดข้างหน้า นี่นี่นี่ข้างหน้าก็ได้จ้ะเปิดข้างหน้านี่
นี่ไปเจอเจอไปทางกระดองบนดีมั้ย
มาออกมาลูกมา
นี่แหละบอกข้าง
ดากเนี่ย
เนี่ย นี่แหละ
<laughs>
บ้านยวมตามมาได้ ถ้าจะเอารำมาใส่
สบาย
ผมผมยังไม่ได้ให้อาหารมานะ เพราะว่าถ้าถ้าให้ตอนขึ้นรถมามัน มันจะช็อกไหมครับ
จะอ้วก
มันร้อนนะ
ขายออกก็ได้แล้วทีนี้
เออ เออจะได้เมียมาตรงนี้
ของหนูอยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์
อืม
มามาขยายต่อก็ได้ครับ
อันนี้มันอยู่ ทุกท่าน
ดีกว่า
แล้วมันอยู่นอกเมืองก็ไม่รู้นะ
อีกกี่วันนั่นแหละครับ อ่าผมกำหนดไว้ประมาณกลางเดือนนี้กลางเดือนมีนา
ไม่เกินวันที่ยี่สิบมีนา
ประมาณเนี่ย
โอ้แต่ตรงนี้ยังยังไม่ได้ไม่ต้องคันก็ได้แต่ยังไม่มีลูกนะท่านท่าน
พี่ลุง พี่รู้จะปาดปูนเธอเองหอยเวลี ตั้งที่
นี่อาเมจ้าเจ้าชั่วโมงเอ้ย
แต่ถ้าถ้าพี่
ដាក់ตึงចាក់ตึง
อันนี้ไม่มีปัญหาพี่เล่นได้ปกติ
ទូទៅ
เสียดิ
เรียกเรียกชื่อบ่อยๆเล่นกับมันบ่อย
เราค่อยๆเล่น ตอนเอาใบกล้วยมาพี่
ไอ้ต้นแบบนี้มันกินได้ไหมต้นไม้เอาต้น
เอาไว้ใกล้ๆตัวเองก็ได้ค่อยๆลูบ แต่ตอนแต่ตอนที่เขาเขาคลอดลูกอะครับปล่อยเขาไปก่อนเพราะว่าถ้าเราเข้าไปใกล้อะ
ๆจะหวง
เขาเขาจะหวงครับ
ใส่ใส่หัวอาหาร
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเราเรายืนให้ตรงนี้ก็ได้ แต่ทีนี้ตอนที่เขาคลอดลูกอ่ะมันจะมีรกออกมาตอนท้ายๆเราเราเอาไม้เขี่ยออกก็ได้ไม่ต้องเข้าไปจับ
มาหากินน้ำ
เพราะว่าถ้าตอนนั้นอ่ะเขาจะห่วง
อืมหิวน้ำน้
น้ำหมดแล้วไม่มาหากินน้ำมันร้อน
ำเองได้
รถเองจะซื้อหม้อ
เองได้อยู่เนาะ
ใช่ครับปล่อยคลอดเองธรรมชาติได้เลยครับ
แต่ฟาง
ใช่ครับ
ยังไม่ได้กินอาหารตั้งแต่เช้า
ก็ค่าเขาหาคาบไม้คาบอะไร
อยู่พอก่อน
หาให้ไม่ใช่ตา
ล้าง ลุยน้ำ
นี่อยู่พอรูปๆนะ
ก็แสดงว่า
นี่ แป๊บเดียว คุ้นกันเลย
ถ้าบางคอกเนี่ยผมกล้าพูดได้เลย เขาไม่ให้จับเลยครับ แบบถ้าคอกอื่นไป
ครับ
ผมเคยไปซื้อมาไอ้เจ้าของเก่าเขาตีไหมครับตัวใหญ่ๆพี่เห็นไหมตัวใหญ่ที่ผมถ่ายลงอ่ะ
ครับ
เข้ามามันยังโดดหนีโดดหนีผมเลย
เขาไม่ให้จับเนาะ
ใช่คือเจ้าของเก่าเขาเขาตีไง พอตอนนั้นอ่ะที่ผมจับได้คือเขาเป็นสัตว์แล้วผมเข้าไปลูบเขาลูบได้แล้วทีเนี้ยเขาก็ชินผมเลย เวลาให้อาหารผมก็ให้ใกล้ๆว่าเราจะได้จับเขาได้แต่ว่าเราก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าถ้าหมูใหม่อะแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีปัญหาแล้วครับ
ถ้าลงมันถ้าตัวผู้เราต้องตอนมันนะไม่ต้องตอนหรอกเนาะ
ไม่ต้องพี่พี่ปล่อยไปเลย